Virtual Bank ธนาคารไร้สาขาครับ เรื่องใหม่ในสนามธุรกิจการเงินของไทยกำลังจะเปิดให้ขอไลเซนส์กันในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ครับ Virtual Bank คืออะไรแล้วประชาชนจะได้อะไรจากธุรกิจนี้ Prachachat BITE SIZE เล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Prachachat BITE SIZE ครับ Virtual Bank หรือธนาคารพาณิชย์แบบไร้สาขาเนี่ยเป็นที่พูดถึงในประเทศไทยช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมานะครับ และเมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับ มีการประกาศหลักเกณฑ์การขอใบอนุญาต Virtual Bank มาแล้ว และเตรียมให้กลุ่มธุรกิจครับยื่นคำขอใบอนุญาตตั้งแต่ 20 มีนาคมนี้ และ Virtual Bank เนี่ยคืออะไร และธุรกิจรายไหนเตรียมลงแข่งในสนามนี้ วันนี้เราเล่าให้ฟังครับ ประกาศตัวออกมาแล้วนะครับว่าธนาคารไหนธุรกิจกลุ่มใหญ่ไหนที่จะเข้าสู่สนามแข่ง Virtual Bank กันบ้าง ขณะนี้มีอยู่ 4 กลุ่มใหญ่ๆนะครับ กลุ่มที่ 1 ถือว่าครบเครื่องที่สุดก็ว่าได้นะครับ เพราะเป็นการจับมือกันระหว่างธนาคารยักษ์ใหญ่ที่มีฐานลูกค้ากว้างขวางนะครับ อย่างธนาคารกรุงไทย ซึ่งเป็นธนาคารของรัฐผนึกกำลังกับธุรกิจที่มี Product และฐานลูกค้าระดับแชมป์นะครับ คือ Gulf Energy Development AIS และบริษัทค้าปลีกดาวรุ่งที่แยกตัวจากกลุ่มปตทนะครับคือ OR นั่นเอง กลุ่มที่ 2 ครับถือว่าเป็นการรวมตัวของยักษ์ใหญ่ไม่แพ้กันเลยครับคือ SCBX ยานแม่ของธนาคารไทยพาณิชย์ครับจับมือกับ KakaoBank ธนาคารดิจิทัลที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีใต้ครับมีผู้ใช้งานมากกว่า 20 ล้านคน กลุ่มที่3เนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มที่มีฐานลูกค้าอยู่ไม่น้อยเช่นกันนะครับคือกลุ่ม JMart ผู้นำด้านค้าปลีกเทคโนโลยีและการเงินครับจับมือกับ KB Financial Group กลุ่มการเงินขนาดใหญ่จากเกาหลีใต้ กลุ่มสุดท้ายซึ่งซุ่มเงียบครับและเป็นยักษ์ใหญ่มีฐานสินค้าและบริการที่คนไทยทั้งประเทศเนี่ยต้องใช้บริการในชีวิตประจำวันเลย คือเครือ CP ครับซึ่งมีรายงานข่าวออกมาก่อนหน้านี้นะครับแต่ยังไม่เปิดเผยว่าจะทำกับใคร ส่วนกลุ่มธนาคารแบบดั้งเดิมนะครับและมีฐานลูกค้าที่มหาศาลอยู่แล้วเนี่ยก็ประกาศตัวปักหลักทำธุรกิจธนาคารอยู่ในสมรภูมิเดิมครับหนึ่งในนั้นเลยคือ TMB ธนชาติครับคุณปิติตันทเกษมประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ TTB เนี่ยบอกว่าไม่มีความสนใจครับและยอมรับว่ามันเป็นประโยชน์ในบางเรื่องและสามารถตอบโจทย์ลูกค้าแค่บางกลุ่มบางรายเท่านั้นและ TTB เองเนี่ยจะพัฒนาบริการให้ตอบโจทย์ 2 โลกครับคือโลกดิจิทัลผ่านแอปพลิเคชันของตัวเองและโลกจริงนะครับหรือ physical ผ่านช่องทางสาขาสำหรับลูกค้าที่ต้องการสื่อสารทำธุรกรรมแบบ face to face อีกเจ้าหนึ่งนะครับคือเกียรตินาคินภัทรครับคุณอภินันท์เกลียวปฏินนท์ครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรเนี่ยบอกว่ายังไม่สนใจครับและยังไม่ชัดเจนถึงประโยชน์กับข้อจำกัดหรือกฎเกณฑ์ในการจัดตั้งรวมถึงการทุ่มงบสูงถึง 5,000 ถึง 10,000 ล้านบาทเพื่อตั้งต้นกับ Virtual Bank ทำระบบใหม่แยกจากธนาคารเดิมเนี่ยยังไม่เห็นประโยชน์จากตรงนี้ด้วยเช่นกัน เรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับอาจจะยังมีคนที่สงสัยนะครับว่า Virtual Bank เนี่ยคืออะไร Virtual Bank ครับคือธนาคารพาณิชย์ที่ให้บริการแบบไม่มีสาขาครับไม่มีตู้ ATM เป็นของตัวเองมีแค่พื้นที่สำนักงานใหญ่สำหรับการบริหารงานและระบบดิจิทัลครับสำหรับให้บริการลูกค้าทั้งกระบวนการนะครับตั้งแต่การเริ่มต้นเป็นลูกค้าใหม่จนถึงการสมัครบริการการทำธุรกรรมและการติดต่อสอบถามครับส่วนช่องทางการให้บริการของ Virtual Bank เนี่ยก็หนีไม่พ้น Mobile Banking ครับธนาคารออนไลน์ที่เราทุกคนเนี่ยคุ้นเคยกันมาเป็น10 ปีแล้วอีกช่องทางหนึ่งนะครับคือการให้บริการผ่าน partner นะครับไม่ว่าจะเป็นร้านค้าร้านสะดวกซื้อหรือตู้ ATM ของธนาคารอื่นนะครับคล้ายๆกับบริการตัวแทนธนาคารหรือ Banking Agent ที่หลายธนาคารให้บริการอยู่ในปัจจุบันนะครับโดยร่วมกับร้านสะดวกซื้อและตู้เติมเงินครับอีกหนึ่งความน่าสนใจของ Virtual Bank นะครับคือระบบหลักหรือว่า Core Banking System ที่อยู่บนเทคโนโลยีใหม่นะครับความได้เปรียบเลยคือสามารถเชื่อมต่อและใช้ข้อมูลได้หลากหลายขึ้นพัฒนาผลิตภัณฑ์และนวัตกรรมใหม่ได้รวดเร็วและต้นทุนการดำเนินงานถูกลงด้วยครับในมุมของลูกค้าเองเนี่ยก็ได้ประโยชน์นะครับโดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าบุคคลและลูกค้า SME เนี่ยสามารถเข้าถึงสินเชื่อได้มากขึ้นหรือว่าได้ใช้ผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่เข้ากับไลฟ์สไตล์ของตนเองได้มากขึ้นนะครับเพราะว่ามีการนำข้อมูลอื่นๆมาร่วมประมวลด้วยแล้ว Virtual Bank เนี่ยมีมานานหรือยัง Virtual Bank เนี่ยเป็นสิ่งใหม่สำหรับประเทศไทยนะครับแต่ว่าในต่างประเทศเองเนี่ยก็ให้บริการกันมาหลาย 10 ปีแล้วนะครับเช่น Rakuten Bank ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับให้บริการแบบ Internet Only Bank มาตั้งแต่ปี 2543 นะครับสมัยอินเทอร์เน็ตเนี่ยยังต้องต่อผ่านโทรศัพท์บ้านกันอยู่เลยครับหรือ WeBank นะครับในเครือ Tencent ผู้ให้บริการแอปแชทดังอย่าง WeChat ก่อตั้งขึ้นในปี 2556 ถึง 2557 นะครับมีผู้ใช้งานกว่า 360 ล้านคน ในประเทศไทยเนี่ยมีการพูดถึงการจัดตั้ง Virtual Bank กันมาตั้งแต่ปี 2565 นะครับและมีการเปิดรับฟังความเห็นเรื่องของแนวทางการจัดตั้ง Virtual Bank เนี่ยมาถึง 2 ครั้งแล้วนะครับเมื่อปี 2566 ที่ผ่านมา ก่อนที่เมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับทั้งกระทรวงการคลังและแบงก์ชาติเนี่ยประกาศเริ่มต้นการจัดตั้ง Virtual Bank นะครับอย่างกระทรวงการคลังเนี่ยออกประกาศหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการขอใบอนุญาตและการออกใบอนุญาตประกอบธุรกิจธนาคารพาณิชย์ไร้สาขานะครับผสานความเชี่ยวชาญ 3 ด้านนะครับคือธนาคารเทคโนโลยีดิจิทัลข้อมูลวิเคราะห์พฤติกรรมเข้าด้วยกันครับเพื่อส่งเสริมการเข้าถึงบริการทางการเงินกำหนดมุ่งเน้นบริการทางการเงินแก่ผู้ไม่มีรายได้ประจำและ SME กลุ่มที่ไม่ได้รับบริการทางการเงินอย่างเพียงพอนะครับหรือว่ากลุ่ม Underserved กลุ่มที่เข้าไม่ถึงบริการทางการเงินหรือกลุ่ม Unserved และกลุ่มที่เข้าไม่ถึงสินเชื่อและกลุ่มเป็นหนี้นอกระบบครับโดยอยู่ภายใต้การกำกับของแบงก์ชาติเหมือนธนาคารพาณิชย์อื่นนะครับและอยู่ภายใต้การคุ้มครองของสถาบันคุ้มครองเงินฝากและระบบของ Virtual Bank เนี่ยต้องแยกจากสถาบันการเงินอื่นอย่างชัดเจนครับและ Virtual Bank เนี่ยต้องตั้งสำนักงานใหญ่ในไทยนะครับและมีทุนจดทะเบียนไม่น้อยกว่า 5,000 ล้านบาทในระยะแรกและไม่น้อยกว่า 10,000 ล้านบาทในระยะปกติครับและสามารถเป็นบริษัทร่วมทุนหรือว่า Joint Venture เพื่อผสานความเชี่ยวชาญเฉพาะได้ ฝ้าของแบงก์ชาติเองนะครับกำหนด 7 คุณสมบัติของผู้ยื่นขอ License Virtual Bank ด้วยนะครับต้องมีทั้งประสบการณ์ มีธรรมาภิบาล มีความเชี่ยวชาญ มีความมั่นคง และสามารถบริหารความเสี่ยงได้นะครับโดยแบงก์ชาติเนี่ยจะจัดประชุมชี้แจงนะครับแก่ผู้ที่สนใจยื่นคำขออนุญาตนะครับในวันที่ 19 มีนาคมนี้ และเปิดให้ยื่นคำขอนะครับได้ตั้งแต่ 20 มีนาคมถึง 19 กันยายนนี้ จากนั้นจะคัดเลือกนะครับและประกาศผู้ได้รับใบอนุญาตประมาณมิถุนายน 2568 เพื่อเตรียมความพร้อมนะครับให้บริการอย่างเป็นทางการประมาณมิถุนายน 2569 ต้องจับตาดูกันนะครับว่า Virtual Bank ที่จะเป็นน้องใหม่ในสนามการเงินเนี่ยจะกระตุ้นให้เกิดการแข่งขันและสร้างความว้าวอะไรให้กับตลาดได้บ้างนะครับ และนี่คือ Prachachat BITE SIZE จากประชาชาติธุรกิจออนไลน์นะครับ ติดตามเราได้ทุกช่องทางนะครับ ทั้งทางเว็บไซต์และทางโซเชียลมีเดียครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กด Follow กันไว้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาเข้าใจง่ายได้ความรู้ทุกสถานการณ์ข่าวได้ใหม่เสาร์หน้า 11 โมงเช้าสวัสดีครับ